ตอนเนี้ยปากไก่ที่ตีตามสนามเนี่ยมันจะมีกติกาหลายอย่างมากเลย แต่ ที่จะถูกต้องก็คืออย่างเนี้ยเจ้าคุณปู่สอปาการสิงไก่ชนหรือจะเป็นอันดามันน่ะเห็นป่ะ คือบ่อนพวกนี้ที่เราไปตีมาเวลานั่นพลาสเตอร์มันจะคานแบบนี้ได้นี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับ ให้พลาสเตอร์มา ถ้าบ่อนไหนได้เราก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องไปคุยมาก แต่ถ้าสนามไหนไม่ได้ต้องคุยก่อน เนี่ยอย่างแถวนี้ก็จะได้นะครับโดยกติกาเขาว่าต้องห่อแล้วให้ปลายปากโผล่แบบนี้นะครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ต้องโผล่แบบนี้นะครับเราห้ามคุมถ้าคุมถือว่าผิดกติกาง่ายๆเลยนี่ครับ แล้วก็จะมีบางบ่อนครับไม่ได้ให้ทำแบบนี้นะครับ โดยการให้ปิดไปแบบนี้ ถ้าบ่อนอื่นถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยให้ปิดอย่างนี้เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย ถ้าเราอยากจะตีกับคู่ต่อสู้เราถ้าบ่อนที่ให้ทำแบบนี้เราต้องตกลงสมมติเฮ้ยพี่ไก่ผมไม่มีปากมาถ้าปากหลุดผมจะต้องคานอย่างนี้ได้นะเห็นป่ะก็คือคานแบบนี้นะครับ เนี่ย ให้ไปปากโผล่อย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อกพลาสเตอร์อย่างนี้นะครับ เนี่ยส่วนมากบ่อนที่เขากติกาอย่างนี้ได้เราก็ไม่ต้องไปถาม แต่เมื่อเราตกลงเป็นพิเศษถ้าบ่อนโอเค สนามโอเคว่าคุณตกลงกันไว้ให้ลงบันทึกประจำวันก็มือก็ลงในสมุดที่เสียบไก่ก็คือเหมือนที่เขาบอกว่าต2กับ3 4กับ5จะได้ไม่เถียงกันเพราะมันเขียนอยู่ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราลงเงี้ยก็ ถ้ามันมีปัญหาก็ไปให้เขาดูที่สมุด ว่าคู่นี้เปิดแบบนี้แต่จริงๆอ่ะอยากให้สนามทุกสนามอ่ะให้โอกาสไก่คือให้อย่างนี้หมด เนี่ย จะดีไม่มีอะไรเพราะเป็นพลาสเตอร์บ่อน คือแบบนี้มันช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่นะครับดู บางคนไม่ได้สังเกต เนี่ย ไก่เนี่ยบางตัวว่ามันไม่จิกเพราะไม่จิกเนี่ยตรงนี้มันขาดเนี่ยกาบทั้งบนตรงเนี้ยตรงขอบว่าด้านบนเนี่ยเห็นป่ะตรงเนี้ยมันขาดเวลายกมันขยับได้แต่มันไม่ได้หลุด แต่ถ้าเราพลาสเตอร์คานเนี่ยมันจะช่วย เห็นป่ะมันจะช่วยเยอะเลยหรือเวลากรณีที่ปากหลุดไปเลย แต่ไม่มีปากถ้าเราคานอย่างนี้ได้มันก็จะมาทำแทนกาบตัวนี้เนี่ย ถักปากสวยๆตีต่อได้อีกเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย ก็ ลองดูกันแล้วกันนะแต่อยากให้สนามช่วยแบบเนี้ย มันได้เป็นสากลเราช่วยไก่เนี่ย เห็นป่ะ นี่ครับก็โอเคครับสวัสดีครับ